สวัสดีจ้า พบกับยายหลานอีกเช่นเคยเนาะจ้าในช่องยายไฝกับยายหลานจ้ามื้อนี้เนาะจ้าสิพาเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้ามาชมสวนดอกดาวเรืองงามๆจังซี่ล่ะจ้าของคุณแม่เอิญเนาะจ้าจ้ามาเลยจ้า
มาเลยจ้า
คุณแม่เอิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมาเห็นจ้ะไอ้มาเห็นดอกดาวเรืองคุณแม่เอิญ
งามบ่คะ
สวยหลายงามหลายพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งดูจ้ะแต่ละดอกของเรา เรามีสูตรเด้จ้ะเรามีเคล็ดลับ
<chuckles>
เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะเราสิได้มาถามสูตรเคล็ดลับดีๆของเราเนาะจ้ะปลูกดอกดาวเรืองจั่งใดเนาะจ้ะไอ้ดอกใหญ่งามเนาะจ้ะแล้วก็แน่นบ่เหี่ยวง่ายเนาะจ้ะคุณแม่เอิญปลูกได้จักเดือนแล้วนี่จ้ะ
แน่น เดือนสิบมื้อนี่ล่ะจ้า
อ๋อได้เดือนสิบมื้อ
ได้เดือนสิบมื้อ ก็ตัดได้สองเที่ยแล้ว ตัดสองเที่ยแล้ว
อืม จ้ะ
ตัดขายเพิ่นสองเที่ยแล้ว
ไอ้เพิ่งสิเคยปลูกปีนี้ติจ้ะ
แม่นจ้า แม่น เพิ่งจะเคยปลูกปีนี้ล่ะ
อืมลองเบิ่งเนาะจ้าคุณแม่
จ้า
อืมไอ้ช่วงนี้ราคาเป็นจั่งใดนี่จ้ะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ราคาก็บ่ค่อยดี
จ้า
ช่วงหน้าฝนว่างหั้นได้ดอกใหญ่ใหญ่จั่งซี้เราก็ได้บาท
อืมนี่จ้ะ
บาทสามสิบสี่สิบพู้นแหล้ว ช่วงมันราคาดีหน้าฝนน่ะ เดี๋ยวนี้ก็
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาก็ให้บาท บ่พอบาท
จ้ะ
ให้ดอกใหญ่ก็เจ็ดสิบแปดสิบ
อ๋อ
ซุมนั้นก็เป็นไซซ์
ไอ้
ไซซ์น้อยไซซ์ใหญ่ลดลงมา
อ๋อมีไซซ์แม่นบ่จ้ะ
แม่น
มีไซซ์น้อยไซซ์ใหญ่เนาะ
ไซซ์ไซซ์ ไซซ์จั่งซี้ จั่งซี้เขาก็เอิ้น
จ้ะ
เอิ้นโบ้
อ๋อ
ไซซ์โบ้ ไซซ์นั่น
โอ้ไซซ์ใหญ่แม่นบ่จ้ะดอกงาม
แม่น หลุดลงมาจั่งซี้เขาก็เบอร์หนึ่ง
จ้ะไอ้
เบอร์หนึ่ง
อ๋อเบอร์หนึ่งดอกดาวเรืองเราแน่นแน่นเด้จ้ะ
จั่งซี้ก็เบอร์
เบิ่ง
เบอร์สองเบอร์สาม
เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ยุบบ่บ่เหี่ยวแหมจ้ะ
เนี่ย เนี่ยตัดไว้เราตัดไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่เหี่ยวเด้อน่ะ
มาเบิ่งจ้ะ
น่ะ เห็นบ่
จ้ะ
จ้ะ จั่งซี้ก็บ่เหี่ยวน่ะกำจั่งใดก็บ่หล่น
อืม ไอ้เคล็ดลับที่ดอกแน่นบ่เหี่ยว ดอกใหญ่งามนี่จ้ะคุณแม่เฮ็ดจั่งใดบอกเคล็ดลับพี่น้องเราดูเผื่อพี่น้องชาวเกษตรเราสนใจ
โอ๊ยก็ บ่ได้ใช้ฮอร์โมนตลาด
อืม
คือผลิต คือเฮ็ดเอาเอง
โอ้เราเฮ็ดฮอร์โมนเอาเองเนาะจ้ะ
เออ ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนน่ะ
จ้ะ
ฉีดยามมื้อเช้า ก็ฉีด
อืม
บ่ได้ฉีดแนวอื่น ฉีดแต่ตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ก็ ก็ ก็ลองเบิ่งซื่อซื่อดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด มันก็ ก็ได้ ก็ดีอยู่เดะล่ะเนาะ เอามาใช้อะ
ส่วนส่วนผสมเฮ็ดจั่งใดก่อคุณแม่ <laughs> ส่วนผสม
ส่วนผสมอะเราก็มีไข่
มีไข่แม่นบ่จ้ะ
มีนมมีนมเปรี้ยว
ฟังไว้เด้อพี่น้อง
ผงชูรส น้ำตาลก็ตามสูตร
โอ้
ก็เบิ่ง เราเปิดเบิ่งใน YouTube ก็ได้
โอ้
ก็เบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะ
จ้ะก็ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าเอามาลองแล้วได้ผล
แม่น เพราะว่าเห็น เห็น เห็นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นปลูกดาวเรืองนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ตัวนี้ ก็เลยลองมาเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่ง อันนี้มันเป็นดอกผู้
อ๋อดอกผูจั่งซี้ขายได้บ่คุณแม่หรือว่าจั่งใด
แม่น ถ้าขายก็คือพวก ส่วนมากเขาบ่เอาดอก มันดอกผู้เราก็สิหนีบถิ้ม
อ๋อจ้ะ
นี่
อืมปลูกหลายปานใดจ้าเนี่ย
ประมาณสองพันกว่าค่ะ มีสองแปลง
อ๋อ
แปลงพู้นแปลงพู้นมัน
สองแปลงแปลงพุ่นก็แม่นเด้อจ้ะ
แปลงพู้นมันนั่น
สิคนละหุ่น
เป็นรุ่น รุ่นละหุ่น
โอ้จ้ะ
รุ่นสองรุ่นนี่ก็มี
ค่ะ
ก็เบิ่งง่ายง่ายดูแลง่ายง่ายเรื่องดอก น้ำเราก็บ่ค่อยได้ให้ ดูดอก
จ้ะแล้วก็บ่ค่อยได้รดน้ำดูแล้วก็ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ใส่แม่นบ่จ้า
เอ้า ใส่ปุ๋ยก็ใส่ซุสองเที่ย ใส่ปุ๋ยสองเที่ย
อ๋อ
ปุ๋ยเอาดอกเที่ยหนึ่งกับปุ๋ยตอนเราอ่อย
ไอ้ต้นกล้าเอามาปลูกนี่เราเพาะเองหรือว่าซื้อพันธุ์เพิ่นมาคุณแม่
สั่งเพิ่นมา
อ๋อสั่งเพิ่นมา
สั่งเพิ่นมาคนที่มาเอานี่ล่ะ เพิ่นเอาพันธุ์มาให้
โอ้
แบบเบิ่งดูดอก
ผู้เพิ่นมารับซื้อเพิ่นเอาพันธุ์มาให้
แม่น เราก็ซื้อเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
อะเราก็ซื้อเพิ่นนี่ล่ะ
ย จ้ะเราซื้อพันธุ์เพิ่นนำเพิ่น
ต้นละบาทห้าสิบ
อ๋อแล้วเบิ่งดูพี่น้องแล้วเบิ่งจ้ะดอกใหญ่ใหญ่แล้วเบิ่งจ้ะ
ถ้าเราเอามากะเอาก็ย้านมันบ่นั่น
ย้านบ่บ่แม่นพันธุ์ที่เพิ่นต้องการเนาะจ้ะ
แม่นค่ะ
เบิ่งดูจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามอีหลีเดะ
โอ๊ย เสียดายช่วงคันมันช่วงมีราคาน่ะสิได้เงินหลายอยู่นี่
ไอ้เป็นการสร้างรายได้เนาะจ้ะรายได้ใหม่ของชาวเกษตรของเราเนาะจ้ะ
มันดอกใหญ่ เฮ็ดไปซั้นแหล
ลองเฮ็ด้เบิ่งเนาะจ้ะถ้า
ว ถ้า
เพื่อนๆชาวเกษตรเราสนใจเนาะจ้ะก็คือการปลูกดอกดาวเรืองนี่ล่ะพี่น้องเราเบิ่งกว่าเราว่าเฮ็ดง่ายฮอร์โมนเราก็เฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะลองเฮ็ดเบิ่ง
ฉีดฮอร์โมนเอาเอง
ผลิตฮอร์โมนเอาเองสูตรเราก็สิเบิ่งนำ YouTube ว่าซั้นจ้ะ
แม่น เบิ่งนำ YouTube นั่นล่ะ
จ้ะนี่แหละจ้ะไอ้ก็พาเรามา
มา มาเบิ่งทางนี้ดู แต่ดอกใหญ่ใหญ่แท้มา
จ้ะ จ้ะมามาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้องเป็นตาสะออนสะออนละเบิ่ง
เบิ่ง ขนาดตัดไปแล้วเดะเนี่ย
ตัดสองเทื่อแล้วแม่นบ่จ้ะเนี่ย
แม่น ตัดไปแล้ว
มาเบิ่งดูจ้ะดอกดาวเรืองเราว่าโอ้ยทางนี้มีแต่ดอกใบก็บ่ค่อยมี
มันบ่ค่อยมีใบ เขาว่าเขาปลูกนาน เขามาเบิ่งเขาว่าของเจ้าคือบ่มีใบคือมีแต่ดอกว่าซั้นว่า
แม่นมาเบิ่งดูจ้ะ
ค่ะ
มาเบิ่งงามอีหลีเด้พี่น้องนี่จ้ะ
มีแต่จูมแต่ดอกว่าซั้นล่ะเบิ่งมันบ่ค่อยมีใบ
จ้ะ อันคุณแม่เฮ็ดหยังนี่จ้ะเนี่ยถือไม้ไม้เสียบลูกชิ้น
หา หา หาบ้ง
หาบ้งจ้ะหาหนอน
<laughs> หาตัวหนอน
จ้ะ
เพื่อพ้อมัน
ที่ อ๋อที่เข้าไปอยู่ในกลางใจดอกลักษณะนี้
แม่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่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 ที่เป็นนี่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 จ้ะมันนี่
โอ้ อันนี้ก็คือหนอนเข้า
หนอนเขา เราต้องย่าง้เบิ่ง
โอ เราต้องเลาะ
เอาบ่ทันก็เป็นแบบนั้นล่ะนะ
โดยที่บ่ได้ใช้สารเคมีฆ่าศัตรูพืชเลยเด้อจ้ะก็คือเราย่างหาหาเอาไม้ลูกชิ้นนี่ล่ะ
แม่น <laughs>
<laughs> นี่ล่ะจ้ะ
หาเสียบ
เสียบเบิ่งรอเบิ่งเนาะจ้ะ
นี่เห็นบ่
นี่
นี่
บ่ได้เลยแม่นบ่คุณแม่ถ้าเป็นลักษณะนี้
บ่บ่ นั่นล่ะเราก็ตัดทิ้ง
โอ้ยก็ตัดทิ่ม
แต่เสียดายมัน
โอ้ยดอกก็งามจ้ะ
ถ้า ถ้ามันเป็นน้อยน้อยอยู่น่ะมันก็ดันมาได้อยู่ ดันอยู่ ถ้ามันบานแล้ว มันก็บ่งามอะ
จ้ะ
ไหนเห็นบ่ อันนี้ก็เต็มที่แล้วเดะนะ
อืม
พร้อมตัดแล้วนะ
โอ้
ตัดแล้วนะ
อันนี้พร้อมตัดแล้วบ่คุณแม่นี่อ๋อ
เนี่ยสองดอกนี่ก็พอตัดแล้ว นี่นี่เห็นบ่เต็มที่แล้วนะ
พร้อมตัด อืม
เต็มที่
ดูเบิ่งดอกไม้แล้วดูพี่น้องลักษณะนี้บ่ทันได้ไอ้พอตัดแม่นบ่คุณแม่เนี่ยเนี่ย
ยังยังยังนี่นี่ยังบ่ทันหนาบ่ทันเต็ม
เนี่ยอ๋อ หน้าบ่ทันได้เต็ม
นี่นี่ก็นี่ก็ตัดบ่ทันได้นี่หน้าบ่ทันเต็ม
อันนี้บ่หน้าบ่ทันได้เต็มคือกันจ้ะ
แบบนี้เราก็พร้อมตัดแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ตัดได้
พร้อมตัด
นี่นี่นี่
มี มีการคัดไซส์พร้อมเด้อพี่น้อง
แม่นนี่
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ตัดได้นะ
อืม
ตัดได้ตัดได้
ดอกไม้เลาจั่งใด
อันนี้ก็ตัดได้
มื้ออื่นเลาก็สิตัดแล้วจ้ะมื้ออื่น
ตัด
ไอ้ไอ้เพิ่นก็สิมารับเอานำเลามื้ออื่นแม่ค้าก็สิมารับเอานำเลาเลาก็สิตัดส่ง
อันนี้มันเต็มที่แล้วนะ
ได้สองเทื่อแล้วจ้ะขนาดสองเทื่อก็ยังเบิ่งดูจ้ะดอกเต็มสวนอยู่มีสองแปลงเด้อจ้ะแปลงพู้นหุ่นสอง
เบิ่งแปลงพุ่นอ่าแปลงพุ่นมันนั่น
แปลงนี้หุ่นแรก นะจ้ะ
รุ่นสอง
หุ่นสองแปลงสอง
อันนี้หักตั้งแต่มื้อแรกเลยยังบ่เหี่ยวเลยนะเห็นไหม
อืม
อันนี้หัก
อันนี้ขนาดง่าหักว่าซั่นจ้ะนี่
งาหักก็บ่เหี่ยว
บ่เหี่ยว
เขาเอิ้นดอกไม้ออร์แกนิกหรืออิหยังก็คล้ายๆแบบนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันดอกมันเป็น เรากำจั่งใดมันก็บ่
เนาะ
บ่เหี่ยวบ่โลนอะนะเนี่ย
จ้ะอืม
มันแน่น
แน่นดี
ถ้าเขาว่าใช้ ใช้ตัวนี้เขาว่าเฮ็ดให้ดอกไม้เราแน่น
อืม
กอดดี เนี่ย มันสิเป็นดอกกอดดอกแบบนี้เลย
สูตร ดอกกอดดอกแน่นดอกงาม
แม่น ดอกมันแน่น
ฟูแต่แน่นฟูใหญ่แต่แน่นเนี่ยทบทวนอีกแหน่คุณแม่เพราะเพิ่นหาบ่เห็นมีไข่
มีไข่ แล้วก็ไข่เราสิเอาประมาณสี่ฟอง
สี่ฟอง
สี่ฟองใส่ขวดน้ำกินเรา อั่น ขวดกลางอะ
จ้า จ้า
ขวดกลางอะ
ขวดกลาง
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
นมเปรี้ยว
ไข่สี่ฟองน้ำตาลนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว แล้วก็ผงชูรส
แล้วก็ผงชูรสว่าซั่นจ้ะ
แล้วก็ สูตรหนึ่งก็นมสด
นมสดพร้อมพี่น้อง
ก็ แม่นฮอร์โมนนมสดก็เราก็ใส่นมสดแล้วก็นมเปรี้ยวอั่นแต่ว่ากับ
นมสด นมเปรี้ยว
น้ำตาล แต่ว่าสด นมสดนี่บ่มีผงชูรสเดะ
จ้า
แม่น แต่ว่าสูตร สูตร อั่น ไข่ ฮอร์โมนไข่น่ะเราใส่ผงชูรสอยู่
จ้า
แต่เขาว่าเฮ็ดให้ดก เฮ็ดให้ดอกมันแน่น มันอันนี้น่ะ
ดอกแน่นดอกฟูแน่นเนาะค่ะบ่เหี่ยวง่าย
อืม นี่ซุมมันสิออก ถ้ามันสิดอกใหญ่นี่มันสิจูมมาแบบนี้โลดเดะ จูมใหญ่โลดเดะ
ถ้าดอกใหญ่จูมก็สิใหญ่มาตั้งแต่แรกเลย
แม่นจูมขึ้นมาแต่ทีแรกเลยนี่
นี่จ้ะ
จ้ะ
นี่ลักษณะดอกใหญ่สิจูมใหญ่เลย
ดอกมันสิใหญ่มาเลย มันสิเป็นไซส์ของมันมาเอง
อ๋อ
ไซส์ขึ้นมาทีแรกน่ะ มันสิใหญ่ จูมมันสิใหญ่มาเองเลย มันสิเป็นไซส์ของมัน
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็บ่ใหญ่ จั่งซี้มาก็สิใหญ่นะ จูมมันใหญ่
จูมใหญ่เราก็รู้เลยขึ้นมาแรกๆก็สิรู้เลยว่าจูมใหญ่จูมน้อยเนาะจ้ะ
แม่น อืมดอกใดดอกน้อย ดอกใหญ่มันสิไซส์ขึ้น มีไซส์ของมันออกมาเอง
จ้ะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่เอิญหลายๆเด้อจ้าที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้า อยากฝากพี่น้องเนาะจ้าไอ้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดเนาะจ้าคลิปดีๆในคลิปต่อไปเนาะจ้า ไอ้ส่วนมื้อนี้ยายราญก็มีเคล็ดลับหรือว่า ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ามาฝากเพื่อพี่น้องสนใจสิไปสร้างรายได้
รายได้เสริมรายได้เสริม
เนาะจ้า
บ่แม่นเฮ็ดเป็นอาชีพดอก รายได้เสริม
จ้าบ่แม่นเฮ็ดเป็นอาชีพ เราก็มีอาชีพหลักของเราเนาะจ้าเฮ็ดเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเนาะจ้าเพื่อสนใจคลิปหน้าเนาะจ้าสิพามาอัปเดตหรือว่าติดตาม ไอ้คุณแม่เอิญอีกละจ้าสวนดอกดาวเรืองงามๆแล้วอีกเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าขอขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าแม่เอิญ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ